คุณเคยส่องกระจกแล้วอยากมีผิวเนียนขึ้น ผมเงางามขึ้น หรือขนตาที่ยาวเป็นธรรมชาติ โดยไม่ต้องปัดมาสคาร่าหรือไม่ ในประเทศไทยที่แสงแดดและความชื้นที่แผดเผาทำให้ผิวของเราดูอ่อนล้า เคล็ดลับในการคงความงามตามธรรมชาตินั้นแท้จริงแล้วอยู่ที่น้ำมันละหุ่งในขวดเล็กๆ ที่คุณยายของคุณอาจเคยใช้ คุณไหม วันนี้เราจะมาเปิดเผยว่าน้ำมันละหุ่งไม่เพียงแต่ทำให้คุณสวยขึ้นเท่านั้น แต่ยังทำให้สุขภาพดีขึ้นด้วย ไม่ว่าจะเป็นผิวผม หรือแม้แต่รอยแผลเป็นที่รักษาได้ยากทั้งหมดเป็นธรรมชาติ ปลอดภัยและประหยัดสุดๆ คุณพร้อมที่จะค้นพบความลับนี้หรือยัง แต่ก่อนอื่นมาดูกันก่อนว่าทำไมน้ำมันละหุ่งถึงได้รับความนิยมตั้งแต่ราชวงศ์โบราณจนถึงปัจจุบัน และเราจะใช้มันอย่างถูกต้องได้อย่างไรในชีวิตประจำวันที่ยุ่งวุ่นวายของเราในประเทศไทย
1. น้ำมันละหุ่งคืออะไร และทำไมมันถึงมหัศจรรย์ คุณเคยได้ยินแม่หรือยายของคุณพูดถึงน้ำมันขวดเล็กๆ ที่สามารถรักษาโรคได้ทุกชนิดหรือไม่ ในประเทศไทย น้ำมันละหุ่งหรือที่เรียกอีกอย่างว่า น้ำมันละหุ่งคือความลับ น้ำมันละหุ่งสกัดมาจากเมล็ดของต้นละหุ่ง ซึ่งเป็นพืชที่เติบโตในเขตร้อนชื้น ตั้งแต่ทุ่งนาในเชียงรายไปจนถึงสวนในอีสาน พืชชนิดนี้ไม่เพียงแต่เราคุ้นเคยเท่านั้น แต่ยังถูกใช้โดยชาวอียิปต์โบราณ ชาวโรมันและราชวงศ์เอเชีย เมื่อหลายพันปีก่อนในการดูแลผิวหนัง ผม และแม้แต่รักษาบาดแผลเล็กน้อยในประเทศไทย คุณย่าคุณยายและคุณแม่มักเก็บขวดน้ำมันละหุ่งไว้ในตู้ยาเพื่อใช้เป็นผู้ช่วยทั้งด้านสุขภาพและความงาม
อะไรทำให้น้ำมันละหุ่งพิเศษนัก เคล็ดลับอยู่ที่ส่วนผสมจากธรรมชาติที่เรียกว่ากรดริซิโนเลอิก ซึ่งเป็นสารพิเศษที่คุณไม่สามารถหาได้ในน้ำมันชนิดอื่น กรดนี้ทำหน้าที่เป็นฮีโร่สำหรับผิวหนังและเส้นผม โดยให้ความชุ่มชื้นอย่างล้ำลึก ต้านการอักเสบ และยังมีคุณสมบัติต่อต้านแบคทีเรียที่มีประสิทธิภาพอีกด้วย ลองนึกภาพผิวของคุณเป็นสวนที่เขียวชอุ่มในเขตชานเมืองของกรุงเทพ หากขาดน้ำ สวนจะแห้งและแตก หากวัชพืชหรือแมลงศัตรูพืชเข้ามารุกราน ผิวของคุณก็จะป่วย เป็นสิวหรือระคายเคือง น้ำมันละหุ่งเปรียบเสมือนคนสวนที่ทุ่มเท เพราะนอกจากการรดน้ำเพื่อให้ผิวชุ่มชื้นแล้ว น้ำมันละหุ่งยังช่วยปกป้องสวนจากแบคทีเรียและการอักเสบอีกด้วย
แต่นั่นไม่ใช่ทั้งหมด น้ำมันละหุ่งยังอุดมไปด้วยสารอาหารอีกด้วย วิตามินอีช่วยปกป้องผิวจากรังสี UV และมลภาวะ ซึ่งเป็นสิ่งที่เราในประเทศไทยต้องเผชิญทุกวันเมื่อไปตลาดหรือขับรถบนท้องถนน วิตามินเอและเบตาแคโรทีนบำรุงผิว ในขณะที่แร่ธาตุเช่น แมกนีเซียมและโพแทสเซียม ช่วยเสริมสร้างความแข็งแรงให้กับเส้นผมตั้งแต่โคน ดูสิ น้ำมันละหุ่งขวดเล็กๆ ก็เปรียบเสมือนยาอัศจรรย์จากธรรมชาติ
เหตุใดสิ่งนี้จึงสำคัญสำหรับเราในประเทศไทย ลองคิดดูสิ แสงแดดที่แผดเผา ความชื้นสูง และสิ่งสกปรกจากท้องถนนทำให้ผิวของเราขาดน้ำได้ง่าย และเส้นผมของเราพันกันเหมือนฟางหลังจากสวมหมวกกันน็อก น้ำมันละหุ่งเป็นวิธีแก้ปัญหาจากธรรมชาติ ราคาถูก และหาได้ง่าย คุณสามารถซื้อได้ที่ร้านขายยา หรือตลาดท้องถิ่นในราคาเพียงไม่กี่บาท เพียงแค่หยด 2-3 หยดต่อวัน ผิวของคุณจะนุ่มขึ้น ผมของคุณเงางามขึ้น และร่างกายของคุณดูมีชีวิตชีวาขึ้น
ขอเล่าเรื่องให้ฟัง เรามีเพื่อนคนหนึ่งที่เชียงใหม่ ซึ่งเคยมีผิวแห้งจากการทำงานในไร่ทั้งวัน เธอฟังคำแนะนำของแม่และพยายามทาหน้าด้วยน้ำมันละหุ่งทุกคืน หลังจากผ่านไปเพียง2 สัปดาห์ เธออวดกับฉันว่าผิวของเธอเนียนเรียบราวกับผ้าไหม และทุกคนที่เจอเธอต่างถามฉันว่า คุณไปสปาที่ไหนถึงได้สวยขนาดนี้ เป็นเรื่องเล็กน้อยแต่เป็นเรื่องจริง
แล้วคุณจะเริ่มต้นอย่างไร ไม่ต้องกังวล เราจะอธิบายรายละเอียดเพิ่มเติมในภายหลัง แต่ก่อนอื่น โปรดจำไว้ว่า น้ำมันละหุ่งมีประโยชน์หลายอย่าง ตั้งแต่การดูแลผิว การดูแลเส้นผม ไปจนถึงการดูแลสุขภาพ คุณเชื่อหรือไม่ว่าผลิตภัณฑ์จากธรรมชาติราคาถูกเช่นนี้ สามารถเปลี่ยนกิจวัตรความงามทั้งหมดของคุณได้ แบ่งปันความคิดเห็นของคุณในความคิดเห็น และหากคุณเคยลองใช้น้ำมันละหุ่งแล้ว โปรดเล่าประสบการณ์ของคุณให้เราฟังด้วย ก่อนอื่น เรามาเริ่มที่ผิวของคุณก่อนดีกว่า น้ำมันละหุ่งมีประโยชน์อย่างไร
2. น้ำมันละหุ่งเพื่อผิวเรียบเนียนอ่อนเยาว์สัมผัสผิวของคุณตอนนี้เลย ใช่แล้ว ตอนนี้เลย ผิวของคุณแห้งเล็กน้อย มีริ้วรอยเล็กๆ รอบดวงตา หรือมีรอยสิวกวนใจจากซิปสงกรานต์ที่ยังไม่จางหาย ไม่ต้องกังวล น้ำมันละหุ่งสามารถเป็นเพื่อนใหม่ที่ดีที่สุดของคุณได้ทำให้ผิวของคุณเรียบเนียนและเปล่งปลั่งราวกับเพิ่งก้าวออกมาจากสปาสุดหรูในสุขุมวิท
น้ำมันละหุ่งทำหน้าที่เป็นมอยเจอไรเซอร์จากธรรมชาติที่ทรงพลังกว่าครีมราคาแพงที่คุณเคยซื้อจากห้างสรรพสินค้า ส่วนผสมหลักคือกรดลิซิโนเลอิก ซึ่งไม่เพียงแต่กักเก็บความชื้นเพื่อให้ผิวของคุณอิ่มน้ำ แต่ยังช่วยลดการอักเสบอีกด้วย หากคุณเคยมีสิวแดง เจ็บ หรือผิวระคายเคืองจากแสงแดดที่แผดเผาของประเทศไทย น้ำมันละหุ่งจะช่วยบรรเทาผิวของคุณได้ทันที แต่ส่วนที่ดีที่สุดคืออะไร กระตุ้นการสร้างคอลลาเจน ซึ่งทำให้ผิวของคุณยืดหยุ่นกระชับ ราวกับว่าคุณอายุมากขึ้นหลายปี
ลองคิดดูในประเทศไทย เราต้องเผชิญกับความร้อนสิ่งสกปรก และความชื้นสูงทุกวัน ผิวของคุณเปรียบเสมือนนักรบ แต่บางครั้งก็ต้องการการบำรุง น้ำมันละหุ่งไม่เพียงแต่บำรุงผิวเท่านั้น แต่ยังวิตามินอีช่วยปกป้องผิวจากรังสี UV และมลภาวะ ซึ่งเป็นศัตรูตัวฉกาจที่ทำให้ผิวแก่ก่อนวัย อีกทั้งยังช่วยลดเลือนจุดด่างดำจากสิวไปจนถึงรอยแผลเป็นเล็กๆ ให้ผิวของคุณดูกระจ่างใสสม่ำเสมอเหมือนสาวในโฆษณาเครื่องสำอาง
ขอเล่าเรื่องให้ฟังหน่อย มีสาวภูเก็ตคนหนึ่งชื่อน้องเมย์ เธอทำงานในร้านกาแฟกลางแจ้งทั้งวัน ผิวของเธอถูกแดดเผา แห้ง แตก และมีจุดด่างดำจากสิวเต็มไปหมด วันหนึ่งคุณแม่ของเธอให้น้ำมันละหุ่งขวดหนึ่งแก่เธอและบอกว่า ลองดูสิ ฉันใช้ตอนเด็กๆ มันได้ผลดีมาก น้องเมย์เริ่มทา oil นี้ทุกคืน และหลังจากผ่านไปเพียง 3 สัปดาห์ เธอก็อวดกับฉันว่าผิวของเธอเนียนราวกับผ้าไหม จุดด่างดำของเธอดูจางลงมาก ลูกค้าถึงกับคิดว่าเธอใช้เครื่องสำอางราคาแพง เคล็ดลับคือใช้น้ำมันละหุ่งเพียงไม่กี่หยด ซึ่งราคาไม่ถึง 50 บาทต่อขวด
จะมีผิวเหมือนน้องเมย์ได้อย่างไร ง่ายมาก เราจะอธิบายทีละขั้นตอน ขั้นตอนที่ 1 ล้างหน้าด้วยน้ำอุ่น เพื่อเปิดรูขุมขน คุณสามารถใช้ผลิตภัณฑ์ทำความสะอาดจากสมุนไพรไทย เช่น ว่านหางจระเข้หรือขมิ้น เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพ ขั้นตอนที่ 2 หยดน้ำมันละหุ่ง 2-3 หยดไม่ต้องใช้มาก เพราะน้ำมันมีความเข้มข้นสูง ถูระหว่างฝ่ามือเพื่อให้น้ำมันอุ่นขึ้น ซึ่งจะช่วยให้น้ำมันดูดซึมได้ดีขึ้น ขั้นตอนที่ 3 นวดเบาๆ บนใบหน้าเป็นเวลา 1-2 นาที โดยเน้นที่บริเวณที่แห้ง ริ้วรอยรอบดวงตา หรือรอยแผลเป็นจากสิว ปรนเปรอตัวเองด้วยวันสปาที่บ้าน ขั้นตอนที่ 4 ทิ้งน้ำมันไว้ข้ามคืนแล้วล้างออกด้วยน้ำอุ่นในเช้าวันรุ่งขึ้น ผิวของคุณจะนุ่มและเรียบเนียนตั้งแต่ครั้งแรก
เคล็ดลับสำหรับคนไทย หากคุณพบว่าน้ำมันละหุ่งค่อนข้างเหนียว ให้ผสมกับน้ำมันมะพร้าวเล็กน้อย ซึ่งหาซื้อได้ในเกือบทุกบ้านในประเทศไทย ตั้งแต่กรุงเทพไปจนถึงพัทยา อัตราส่วนที่เหมาะสมคือน้ำมันละหุ่ง1ส่วนต่อน้ำมันมะพร้าว1ส่วน หรือจะเติมน้ำมันหอมระเหยมนี่ลงไป1หยดก็ได้ เพื่อให้ผิวของคุณมีกลิ่นหอมสดชื่น ราวกับกำลังเดินเล่นอยู่ในตลาดดอกไม้ปากคลองตลาด ทำแบบนี้เป็นประจำ 2-3 ครั้งต่อสัปดาห์ หลังจากผ่านไปเพียง 7-10 วัน คุณจะประหลาดใจเมื่อส่องกระจกแล้วพบว่าผิวของคุณนุ่มนวลเหมือนผิวของทารก
เคล็ดลับอีกประการหนึ่ง หากคุณมีรอยแผลเป็นเล็กๆ หรือสีผิวไม่สม่ำเสมอ ให้ใช้น้ำมันละหุ่งและนวดเป็นเวลา 30 วินาทีทุกวัน น้ำมันจะช่วยให้รอยแผลเป็นจางลง และบำรุงผิวจากภายใน คุณเคยลองดูแลผิวข้ามคืนด้วยน้ำมันธรรมชาติหรือไม่ หรือคุณมีเคล็ดลับอื่นๆสำหรับการดูแลผิวในช่วงอากาศร้อนชื้นของประเทศไทยหรือไม่ แบ่งปันความคิดเห็นเพื่อให้ทุกคนได้เรียนรู้ผิวของคุณสวยงามตอนนี้ถึงคราวของคุณแล้วที่จะดูแลเส้นผมและขนตาของคุณ คุณจะต้องประหลาดใจกับสิ่งที่น้ำมันละหุ่งทำได้
3. น้ำมันละหุ่งสำหรับผมเงางาม และขนตาที่ยาวเป็นธรรมชาติในประเทศไทย ผมยาวเงางามเป็นที่มาของความภาคภูมิใจเสมอมา ไม่ใช่หรือ ตั้งแต่นักเต้นระบำแบบดั้งเดิมในเชียงใหม่ไปจนถึงคนหนุ่มสาวที่มีชีวิตชีวาในกรุงเทพ ทุกคนต่างใฝ่ฝันที่จะมีผมยาวและสุขภาพดี แต่แสงแดดที่แผดเผา สิ่งสกปรกจากท้องถนน และความชื้นที่สูงทำให้ผมของเราพันกันหักและบางลงอย่างเห็นได้ชัด ไม่ต้องกังวล น้ำมันละหุ่งคืออาวุธลับที่จะช่วยให้คุณได้ผมในฝันและขนตาที่ยาวและสวยงามกลับคืนมา โดยไม่ต้องใช้มาสคาร่าราคาแพง
น้ำมันละหุ่งบำรุงผมตั้งแต่โคนจรดปลายด้วยวิตามิน E วิตามิน A และแร่ธาตุ เช่น โพแทสเซียม และแมกนีเซียม สารเหล่านี้เปรียบเสมือนอาหารสำหรับรูขุมขน ช่วยให้ผมแข็งแรง ลดการขาดหลุดร่วง และกระตุ้นการเจริญเติบโตของเส้นผมใหม่ โดยเฉพาะอย่างยิ่งหากคุณกังวลเกี่ยวกับผมบางหรือหลังคลอด ผมร่วง ปัญหาที่ผู้หญิงหลายๆ คนในไทยต้องเผชิญน้ำมันละหุ่งสามารถช่วยได้ กรดริซิโนเลอิกในน้ำมันยังเพิ่มการไหลเวียนโลหิตไปยังหนังศีรษะ ช่วยปลุกรูขุมขนที่ง่วงนอนให้ตื่นขึ้น และอย่าลืมขนตาด้วย เพียงแค่หยดน้ำมันละหุ่งเพียงไม่กี่หยดทุกคืน ก็สามารถทำให้ขนตาของคุณยาวหนา และงอนงาม ราวกับว่าคุณเพิ่งไปต่อขนตาที่ร้านทำผมมา
ขอเล่าเรื่องให้ฟัง เรามีเพื่อนชื่อพลอยที่พัทยา เธอทำงานเป็นไกด์นำเที่ยว ผมของเธอเคยแห้งเหมือนฟาง เพราะเธอต้องสวมหมวกกลางแดดทั้งวัน วันหนึ่ง คุณยายของเธอให้ขวดน้ำมันละหุ่งกับเธอและบอกว่าทาลงบนผมของคุณ มันทำให้เธอสวยเมื่อก่อน พลอยพยายามนวดน้ำมันลงบนหนังศีรษะของเธอสัปดาห์ละ2 ครั้ง หลังจากผ่านไป1 เดือน ผมของเธอไม่เพียงแต่จะนุ่มและเรียบลื่นเท่านั้น แต่ยังหนาขึ้นด้วย นักท่องเที่ยวยังชมเธอว่า ผมของคุณสวยเหมือนโฆษณาแชมพูเลย
วิธีมีผมและขนตาที่สวย พลอย ง่ายๆ ฉันจะแสดงวิธีให้คุณดูทีละขั้นตอนสำหรับผม หยดน้ำมันละหุ่ง 4-5 หยดอุ่นในฝ่ามือ นวดให้ลึกเข้าไปในหนังศีรษะเป็นเวลา 5-7 นาที เพื่อกระตุ้นรูขุมขนลองนึกภาพว่าเป็นสปาผมที่บ้าน จากนั้นทาให้ทั่วแกนผม โดยเฉพาะบริเวณที่แตกปลาย ห่อผมด้วยผ้าขนหนูอุ่นๆ ทิ้งไว้ 1-2 ชั่วโมง หรือข้ามคืนหากคุณมีเวลา แล้วล้างออกด้วยแชมพูสูตรอ่อนโยน ทำเช่นนี้สัปดาห์ละ2 ครั้งเพื่อผลลัพธ์ที่เห็นได้ชัดสำหรับขนตาใช้สำลีสะอาดหรือแปรงมาสคาร่าเก่าล้างแล้ว แตะน้ำมันละหุ่งเล็กน้อย แล้วปัดเบาๆ บนขนตาและคิ้วของคุณก่อนนอน ทำเช่นนี้ทุกคืนเป็นเวลา 2-3 สัปดาห์ แล้วคุณจะสังเกตเห็นว่าขนตาของคุณยาวและหนาขึ้น
เคล็ดลับสำหรับผมที่มีกลิ่นเหมือนคุณกำลังเดินเล่นในตลาดดอกไม้ในกรุงเทพ ให้ผสมน้ำมันละหุ่งกับน้ำมันหอมระเหยมลิหรือตะไคร้สัก2-3 หยด ซึ่งเป็นกลิ่นที่คุ้นเคย ในสปาไทย หากผมของคุณแห้งมาก ให้ลองผสมน้ำมันละหุ่งกับกะทิ ซึ่งมีขายในประเทศไทย 1 ช้อนชาเพื่อเพิ่มความชุ่มชื้น นอกจากนี้คุณยังสามารถใช้น้ำมันละหุ่งสำหรับคิ้วที่บาง เพื่อช่วยให้คิ้วหนาขึ้นได้อีกด้วยในเวลาเพียงไม่กี่สัปดาห์
คำถามสั้นๆ คุณใฝ่ฝันอยากมีผมยาวสลวยหรือขนตายาวไหม และคุณเคยลองใช้น้ำมันธรรมชาติสำหรับผมของคุณหรือยัง แบ่งปันเคล็ดลับของคุณในความคิดเห็นเพื่อให้ทุกคนได้เรียนรู้ แต่ว่าน้ำมันละหุ่งไม่ได้มีไว้เพื่อความสวยงามเท่านั้น แต่ยังมีประโยชน์ต่อสุขภาพอย่างน่าอัศจรรย์ที่คุณไม่ควรละเลย
4. น้ำมันละหุ่งสำหรับสุขภาพโดยรวม และคำแนะนำด้านความปลอดภัย คุณรู้หรือไม่ว่าน้ำมันละหุ่งไม่ได้มีไว้เพื่อความสวยงามเท่านั้น แต่ยังมีประโยชน์ต่อสุขภาพอีกด้วย ในประเทศไทย หลายคนใช้น้ำมันละหุ่งเพื่อบรรเทารอยแผลเป็น บรรเทาอาการปวดกล้ามเนื้อ หรือแม้แต่ช่วยย่อยอาหาร แต่ต้องระวัง น้ำมันละหุ่งมีคุณสมบัติในการต่อต้านแบคทีเรีย ช่วยสมานแผลเล็กๆ หรือลดรอยแผลเป็น เพียงแค่ทาเล็กน้อยบนรอยแผลเป็นแล้วนวดเป็นเวลา 30 วินาทีทุกวัน แล้วคุณจะเห็นความแตกต่าง นอกจากนี้ บางคนยังใช้น้ำมันละหุ่งเพื่อนวดหน้าท้อง ช่วยบรรเทาความเครียด และปรับปรุงการไหลเวียนโลหิต
แต่สิ่งสำคัญคืออย่ารับประทานน้ำมันละหุ่ง เว้นแต่แพทย์จะสั่ง เพราะอาจทำให้เกิดผลข้างเคียง เช่น ปวดท้องได้ สตรีมีครรภ์ควรหลีกเลี่ยงการใช้น้ำมันละหุ่งกับช่องท้อง เนื่องจากน้ำมันละหุ่งอาจกระตุ้นให้มดลูกบีบตัวได้ เลือกน้ำมันคุณภาพดี ซื้อน้ำมันละหุ่งออร์แกนิกสกัดเย็นที่ปราศจากเฮกเซนในประเทศไทย คุณสามารถหาซื้อน้ำมันละหุ่งดำของจาเมกาได้ ซึ่งมีความเข้มข้นและประสิทธิภาพมากกว่า
คำถามสั้นๆ คุณตรวจสอบฉลากผลิตภัณฑ์ก่อนซื้อหรือไม่ แบ่งปันเคล็ดลับของคุณในช่องแสดงความคิดเห็น เพื่อให้เราทุกคนได้เรียนรู้จากเคล็ดลับเหล่านั้น เราได้เปิดเผยความลับของน้ำมันละหุ่งแล้ว ตอนนี้เรามาสรุปและเริ่มต้นการเดินทางสู่ความงามตามธรรมชาติกันเถอะ
คุณคงทราบดีอยู่แล้วว่าน้ำมันละหุ่ง ซึ่งเป็นน้ำมันขนาดเล็กแต่ทรงประสิทธิภาพ สามารถช่วยให้คุณสวยขึ้นและมีสุขภาพดีขึ้นได้ โดยไม่ต้องเสียเงินหรือเวลาเป็นจำนวนมาก ไม่ว่าจะเป็นผิวที่เรียบเนียน ผมเงางาม หรือการดูแลสุขภาพตามธรรมชาติ น้ำมันละหุ่งถือเป็นของขวัญจากธรรมชาติที่ใครๆ ในประเทศไทยก็สามารถลองใช้ได้
เริ่มต้นกันเลยวันนี้ ซื้อน้ำมันละหุ่งคุณภาพดีสักขวด ลองใช้หนึ่งในวิธีที่เราเพิ่งแบ่งปันไป แล้วคุณจะรู้สึกถึงการเปลี่ยนแปลง คุณจะเลือกดูแลผิว ผม หรือขนตาของคุณก่อนหรือไม่ แสดงความคิดเห็นและแบ่งปันผลลัพธ์กับเรา อย่าลืมกดไลค์หากคุณพบว่าวิดีโอนี้มีประโยชน์ แชร์ให้เพื่อนๆของคุณดูเพื่อความงามตามธรรมชาติ และสมัครรับข้อมูลเพื่อไม่ให้พลาดเคล็ดลับสุขภาพดีๆอื่นๆ ขอบคุณที่รับชม แล้วพบกันใหม่ในวิดีโอหน้า